เลยมีคนอยู่ต่างประเทศให้ผมเอากับข้าวของผมเนี่ยไปใส่บาตรพระให้หน่อยผมก็หยิบกับข้าวหยิบข้าวอะไรไปเนี่ยห้าสิบบาทเขาให้ผมมาหนึ่งร้อยบาทผมได้กำไรห้าสิบบาทที่เขาให้มาผมว่า ห้าสิบบาทเนี่ยมันก็เป็นอาชีพได้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ ตักบาตรออนไลน์ครับตอนที่ผมโดนโกงใหม่ๆเนี่ยผมสงสารลูกผมมากเลยผมก็เลยผมต้องคิดตลอดครับถึงผมไม่มีเงินผมก็คิดไว้ก่อนครับคิดไว้วันหนึ่งมีเงินวันหนึ่งมีเงินต้องทำให้ได้คิดไว้ก่อนไม่เสียหายครับ โดนโกงไปแสนกว่าบาทครับหมดตัวเลยครับแล้วทีนี้ผมก็เลยหันมา ลงทุนอะไรสักอย่างที่มันลงทุนง่ายๆแบบว่าลงทุนแล้วแบบ ไม่ต้องลงทุน เพราะต้นผมไม่มีขายไก่ปิ้งทีนี้มันขายไม่ดีครับขายรายได้ไม่ดี ทีนี้ก็เลยมีคนอยู่ต่างประเทศให้ผมเอากับข้าวของผมเนี่ยไปใส่บาตรพระให้หน่อยวันเกิดเขาครับเขาอยู่ต่างประเทศผมก็หยิบกับข้าวหยิบข้าวอะไรไปเนี่ยห้าสิบบาทแต่ผมคิดเขาหกสิบคิดกำไรแค่สิบบาทพอแต่เขาให้มาหนึ่งร้อยก็เหมือนผมได้กำไรห้าสิบบาทครับผมว่าห้าสิบบาทเนี้ยมันก็เป็นอาชีพได้ขอบคุณห้าสิบบาทนี้ที่ทำให้ผมทุกมีทุกวันนี้หนี้สินทุกอย่างผมหมดเกลี้ยง สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจากต่างประเทศครับต่างประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คนไทยครับผมรับออเดอร์ถึงเที่ยงคืนแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นตีสามครับไปตลาดไปซื้อขนมแล้วผมก็จะให้แฟนผมทำกับข้าวไว้ให้ผมครับไลฟ์สดตอนตีห้าครับรับออเดอร์รับออเดอร์รับออเดอร์พอถึงร้อยชุดเมื่อไหร่หนึ่งร้อยชุดผมก็จะหยุดสองโมงนี่ไปใส่บาตรให้ลูกค้าครับแล้วก็ไปให้ผู้ผู้ยากไร้ครับพอผมกลับมาผมก็ขายไก่ปิ้งต่อขายกับข้าวต่อครับยันเย็นครับทุกวันนี้นอนวันละสามสามชั่วโมง
ตักบาตรออนไลน์นะครับเมนูวันนี้นะครับต้มยำปลาครับ มีป่นปลานะครับเรื่องความสะอาดใช้ได้ครับความสะอาดต้องมาก่อนครับไม่มีครับทำช่วยไม่มีครับนี่แผนกกรอกข้าวครับใส่บาตรครับกรอกวันละร้อยถุงครับ ผมไม่ให้ตัวคนเดียว ลูกผม ลูกสองคนครับ คนแรกห้าขวบพิการครับ คนที่สองสองขวบครับ อยู่โรงพยาบาลน้องหัวใจรั่วตั้งแต่เกิดครับหัวใจรั่วมันต้องผ่าตัดบ่อยครับ นี่ก็เพิ่งไปผ่าตัดมา ตอนที่ผมโดนโกงใหม่ๆเนี่ย ผมสงสารลูกผมมากเลยผม ก็เลยผมต้องคิดตลอดครับ คิดผมเป็นคนชอบคิดตลอด ผมเลยเก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ เอาเอาเงินตรงเนี้ยที่ผมได้มาเอาไปต่อยอดครับ ถึงผมไม่มีเงินผมก็คิดไว้ก่อนครับ คิดไว้ วันหนึ่งมีเงิน วันหนึ่งมีเงินต้องทำให้ได้ คิดไว้ก่อน ไม่เสียหายครับ เริ่มเริ่มต้นจากลงธรรมดาครับ ผมไม่มีเงินเลย ผมโดนโกงหมดตัว ผมไม่มีเงินเลย ผมขายไก่ปิ้ง ขายกับข้าว แล้วทีนี้มันมาเจอใส่บาตรออนไลน์แล้วมันมันตรงตรงเป๊ะ เออ มันเป็นโอกาสให้ผมเลยครับ เราต้องไขว่คว้าโอกาสครับ ในเมื่อโอกาสมาหาเราเราเรารีบต้องรีบไขว่คว้าครับ และทำให้ดีที่สุดครับ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้